ประกันท้องค่ะ
ประกันท้องพร้อม
ค่ะ
เปิดจักบาทครับ
ตัวนี้เปิดหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หกหมื่นห้าพัน บาทราคาห้อง
ค่ะ
อ่าเปิดจักบาทครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ราคาสี่หมื่นเจ็ดพันบาท
แม่นี่เปิดจักบาทครับนี่
ตัวนี้เปิดห้าหมื่นสามพันบาท
แม่นี่ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทค่ะ
ประกันท้องสามเดือนนะครับเนาะร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบพี่น้องเปิดไว้ที่
ร้อยห้าสิบค่ะ ห้าหมื่นบาทค่ะ
อ่าห้าหมื่นบาทราคาห้อง
ตัวนี้เปิดที่ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นสองพันบาทท้ายสูงสวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องอ่ามาหาน้องบีสวัสดีครับน้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใส่คำว่ามาหานะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าบ่ได้พ้อกันโดนเลยในห้อง
วันวันได้พ้อกันโดนอาทิตย์หนึ่งค่ะ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเบิดอาทิตย์ครับพี่น้องต่างคนต่างมีภารกิจมื้อนี้กลับมาหาน้องบีใหม่ยังมีงามๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ
ค่ะ มีงามๆคือเก่าค่ะ
ครับมื้อนี้เปิดมาจักโตนี่
หกโตค่ะ
หกโต
ค่ะ
มีประกันทองพร้อม
ประกันทองสองค่ะ
ประกันทองสองนะครับอ่าน้องบีพิกัดบ้านกุดซิมตำบลโคกกลางอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้เปิดประกันทองสองโต
ประกันทองสองโตค่ะ
อ่า อีกสี่โตผสมแล้ว
แมนค่ะ
ครับราคามาตรฐานน้องบีคือเก่าบ่อ่า
แมนค่ะ
ราคามาตรฐานคือเก่าครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเอาพี่น้องมื้อเช้าบ่าวจูนไลฟ์สดอ่าพี่น้องถามหางัวสีบักตาลสุกอ่าบ่าวจูนมาพอแล้วประกันทองอยู่บ่แม่นี่
ค่ะ ประกันทองค่ะ
ประกันทองพร้อม
ค่ะ
เปิดจักบาทครับ
ตัวนี้เปิดหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หกหมื่นห้าพัน บาทราคาห้อง
ค่ะ
อ่าสีบักตาลสุกสุกเลยเด้พี่น้อง
ค่ะ
<laughs> แดงจนแดงจนกำเนาะอ่าโค่นหางไงครับสูงเท่าใดนี่
ตัวนี้สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
แมนค่ะ
อ่าลูกผสมบามันงามๆครับพี่น้องตะนอกงามครับงัวสาวบ่ผสมลูกแรก
ตัวนี้แมนค่ะ
ลูกแรกนะครับแม่นบ่
แมนค่ะ
ลูกแรกนะครับเนาะอ่าเม็ดสีเข้มจัดจานเลยพี่น้องแข้งขาถือว่าสมส่วนเนาะครับเนาะพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นครับฉีดบางกระชับดีอ่านมซี
บ่มีติ่งค่ะ
บ่มีติง อ่าตะนอกงามครับขวัญอยู่มองนั่งครับยกหัวขึ้นกันนะ
ยืดข้อขึ้นได้ลูกเอ
<laughs> อ่ามันพี่น้องตะนอกตรงกลางขาหนาพอดีนะครับ
อ ค่ะ
มีแห้งบดก้มหัวลงก้มหัวลง
จ้า <laughs>
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ผสมก็พอได้แบบ
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับมีใบ
จ้ะจะเข้าห้าเดือนเต็มค่ะ
อืมผสมตั้งแต่วันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาพี่น้องอ่ายี่สิบตุยี่สิบตุลานี่คืออ่ากำหนดคลอดเนาะวันที่สิบเดือนนี้ก็ห้าเดือนเต็ม
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
ห้าเดือนเต็มครับพอ เค เอฟ สามหนึ่ง ห้าหมื่นห้าพัน บาทแม่นบ่
ห้าหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หกหมื่นห้าพัน บาทราคาห้องหายไปหมื่นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่าตะนอกงามครับพี่น้องโค่นหางใหญ่นะครับสไตล์หางแหง่เนาะ
ค่ะ
อ่าเครื่องดำพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นคอขาถือว่ากระชับดีครับพี่น้องถือว่าใส่ได้เลยนะครับเนาะอ่าเม็ดสีนี่หายห่วงนะครับใส่พอ เค เอฟ สามหนึ่ง อ่าน่าจะออกลูกแดงองตรงอยู่เนาะ
ค่ะ
นะครับแข้งขา เค เอฟ สามหนึ่ง เพิ่นเอามาแก้แก้โครงสร้างพี่น้องแก้แข้งแก้ขาให้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับเนาะอ่าลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาถือว่าดีครับอ่าแม่นี่พ่วงหางอ่าพ่วงหางก็งามนะครับโค่นหางกระจับสูงหลังยังทีหลีเลย หกหมื่นห้าพัน บาทประกันทอง
หกหมื่นห้าพัน บาทประกันท้องค่ะ
ประกันทองก้มคูรูเลยเนาะ
ค่ะ
นอกจากทองหกเดือนแล้วบ่พ่อน่าสิกินเก่งพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ กินเก่งค่ะ
<laughs> ใส่ได้เลยพี่น้อง หกหมื่นห้าพัน นี่คือตัวที่หนึ่ง
นี่คือตัวที่หนึ่งค่ะ
อ่า ครับตัวที่สองมันพี่น้องเต็มให้หน้าพอดีง่วงหกตัว
ค่ะ
<laughs> โอ้ยังดีได้พี่ดอกยังมีหม่องให้ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวน้ำอยู่เพิ่นวานเขาวานน้ำเมื่อแล้วเท่านี้เอาไว้ยังหน้าไอ้ให้นี่เอาไว้ดำบ่เอาไว้ทาดำ
ไว้ถ้าดำค่ะ ค่ะ
นะครับแม่วังหันว่าบักตาลสุกแม่นี่บักตาลสุกจนแบบสุกสุก
<laughs>
<laughs> เปิดจักบาทครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ค่ะ
ราคาห้องเนาะ
ราคาห้องค่ะ
ราคาห้องท้องอยู่บ่เนี่ย
ตัวนี้บ่ได้ท้องค่ะผ่านรอบค่ะ
อ่า
ผสมวันที่หนึ่งพฤษภาค่ะ
งัวแยก งัวแยกลูก
แม่นค่ะแยกลูกมาค่ะ
อ่างัวแยกลูกครับพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทคือราคา
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
คือราคาห้องนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่างัวแยกลูกพี่น้องสีเข้มแห้งนะครับเนาะอ่าผสมกับพอซื้อยังเนี่ยปอเช่
ปอเช่ค่ะ
ปอเช่ ที เอฟ สองสามสองนะครับอ่าผสมตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาผ่านรอบพอดี
แม่นค่ะ
ผ่านรอบผ่านอยังแม่นบ่รอบ
ผ่านละค่ะ
ผ่านแน่นอน
แม่นค่ะ
นะครับไปรุ่นเอา
ไปลุ้นเอาค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
อ่าเพิ่นยืนเอียงขาพี่น้องบ่าวจูนก็เลยคำนวณความสูงเพิ่นบ่ได้
สูงอยู่ร้อยสามสิบแปดบวกลบได้ค่ะแม่นค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้นครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ทาเพิ่นยืนท่านี่กับสีบ่าวจูนกับตีร้อยสามสิบห้าแล้วเพราะว่างวดเตี่ย <laughs> เพิ่นยืนดูเพิ่นยืนที่พี่น้องเอาขาไขว้กันว่าเป็นนางงาม
ค่ะ
<laughs> ลำโตยาวครับถือว่าใส่ได้เลยขวัญอยู่หมองนางทับตะนอกตรงกลางขาหน้าครับงวแยกลูกแรกไปเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าชีดกระชับดีครับพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นคอขาถือว่ากระชับครับเล็บงามพี่น้องสาวนี่ถือว่าใส่ได้เม็ดสีนี่หายห่วงเลย
ค่ะ
จนเป็นสีนิ่นเลยเนาะจนจนออกดำแบบพี่น้องมองไงซะแดงจนดำแดงจนกำพี่น้องเม็ดสีถือว่าใส่ได้เลยครับเป็นไทยกลางนะครับตะนอกใหญ่ใส่พอปอเช่นะครับปอเช่กะแห้งเข้มออกมาสิบ่ดำผุนบ่ลูก
ค่ะ แดงจนดำ
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเล็บงามครับพี่น้องเล็บคือสั่นดีแท้
เพิ่นยืนงอขาค่ะตัวนั้น
บ่
แม่นค่ะ
อ๋อเล็บเพิ่นสั่นดีพี่น้องว่านแม่นอันอัน
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเล็บมา
ค่ะ
คือเล็บเพิ่นสั่นแล้วบ่พอบันยืนลงไปมันจุ่มลงไปในไหหน้าพี่น้อง
แม่นค่ะเลยจมลงไปก็เลยสั่น
<laughs> จมลงไปในดินแห้งสั่นกว่าเก่า
ค่ะ
<laughs> อ่าโค่นหางเปนะครับเนาะพ่วงหางเป็นร่อนเป็นร่อนเป็นร่อนนะครับเต็มไปด้วยขี่ขี่เพิ่นเองแหละมั้งเนาะ
แม่นค่ะ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทคือราคาห้องประกันตัวนี้เหมือนเดิม
ประกันตำหนิค่ะ
ครับประกันตัวนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแม่นี่พี่น้องเห็นในกล่องอาจจะเป็นสีดำกะสีดำมันละพี่น้อง <laughs> มันเป็นสีแดงแดงจนดำ
สีกาแฟ
นะครับ สีสีเม็ดกาแฟ
ค่ะ สีเม็ดกาแฟ
อ่าสีเม็ดกาแฟแม่แรกสีบักตาลสุก
ค่ะ
อ่าแม่ที่สองสีเม็ดกาแฟอ่าแม่ที่สามบานนี่ แดงองตรง
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบัดนี้ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์เลยพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่นะครับอ่าแดงป้าปลายเออบ่แม่นแดงป้าปลายพี่น้องขาวป้าปลาย
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นมีจุดมีจุดมีจุดอยู่แม่นี่เปิดจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้เปิด ห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ
ห้าหมื่นสามพันบาทแสดงว่าถ้าในประกันทองแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าในประกันทองพี่น้องงัวแยกลูก
ว่าแยกลูกมากค่ะ
ห้าหมื่นสามผสมหรอบ่ครับเนี่ย
ผสม เค เอฟ หกแปด ค่ะ
ผสมพอกาเลตนะครับท้ายสูงเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าเมษาค่ะ
ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาท้ายสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบบวกค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่เนาะอ่าแม่นี่นะครับผสมกับพออ่ากาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาสองเดือนเต็ม
แม่นค่ะ
สองเดือนเต็มนะครับเนาะสำหรับแม่นี่ท้ายสูงร้อยสี่สิบนิดๆแม่นบ่
ยี่สิบเก้าเมษา ยี่สิบเก้า บ่ทันถึงสองเดือนอยู่เด้อค่ะ
ยี่สิบเก้าเมษายนยี่สิบเมษาพฤษภามิถุนาอ๋อเดือนกัว
เก้าพฤษภา แม่นค่ะ
เพิ่งเดือนพฤนาเพิ่งวันที่สาม
เพิ่งเพิ่งเดือนหนึ่งค่ะ แม่นค่ะ
ได้เดือนหนึ่งพี่น้อง
แม่นค่ะ
เดือนกับอีกสี่หามือ
ค่ะ
นะครับผ่านรอบแล้วหนึ่งรอบแน่นอนนะครับเนาะอ่าท้ายสูงร้อยสี่สิบบวก
ห้ารอบค่ะ ร้อยสี่สิบบวกเลยค่ะตัวนี้
อ่าร้อยสี่สิบไปหาร้อยสี่สิบห้าเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าขวัญอยู่มองนั่งทับพอดีครับผิดตะนอกตรงกลางขาหน้าคลิปหูดำคอขาดำฉีดบางบางพี่น้องนมซีบ่มีติงเนาะ
บ่มีติ่งค่ะ
บ่มีติงครับแต่ว่าตอนนี้ที่หายไปคือแดดเนาะ
แดดค่ะ
<laughs> แดดเสียอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยพ่วงหางโอ้พ่วงหางคือเท่แท้เป็นเป็นเป็นปุ่มอยู่เนาะ
เป็นปุ่ม ค่ะ
โอ้พ่วงหางเป็นปุ่มอยู่พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดแม่นี่นะครับเนาะอ่าแดดกระเสียบ่าวจูนกับข้าตะเบาแนมไปได้มาแดดเสียพี่น้องอ่ากล้องสีดำบ่ <laughs> แดดเสียเดี๋ยวนี้นะครับ
แดดเสียค่ะ
อ่าเจ้าบาทก่อนราคา
ห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ
ห้าหมื่นสามพันบาทนะครับอ่าคอขาดีพี่น้องแข้งขาถือว่าใส่ได้ครับพ่วงหางอ่าเป็นปุ่มใหญ่นะครับเครื่องหางอ่าเครื่องหางโค่นหางกลมเครื่องดำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่าวจูนก็เบารั่วแท้มันนี่
วิ่งแดด
โอ้ยสิสิให้พี่น้องเบิ่งงามๆทั้งหกตัวแดดก็เสียเอาเสียให้หน้าให้เดียวตัวนี้ให้พุ่นแดดยังมีอยู่เด้อขี้ฟ้าก้อนบางอย่างนึงพี่น้อง
ค่ะ
อ่าบ่าวจูนก็บอกก็น้องบีว่าฟ้าวเนาะเฮาเนาะเดี๋ยวขี้ฟ้าสิมาก่อนมาแล้ว
มาแล้ว
บ่ทัน
ก่อนหน่อยๆค่ะ
อ่ะ บ่เป็นหยังนะครับอ่าขนาดฝนตกค่ำเขายังทายอยู่เนาะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังนะครับแม่ต่อไปแม่ที่สามเอาลูกแน่อีแม่
แม่ที่สี่ค่ะ
เอาแม่ที่สี่
ค่ะ
แม่ที่สี่ลูกแม่ลูกลูก อ่าแม่ที่สี่แล้วก็แม่ที่ห้าแม่ที่หกนะครับอ่าเรียงกันเลยแม่ที่สี่โอ้
แม่ที่สี่ค่ะ
ไทยกลาง
ค่ะ
ไทยกลางท้องใหญ่แบบนี้ท้องอยู่บ่นี่
ท้องค่ะ
ประกันท้อง
ตัวนี้ประกันท้องสามเดือนค่ะสามเดือนกว่าๆค่ะ
ประกันท้องสามเดือน ครับอ่างัวไทยกลางเปิดเจ้าบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดหาหมื่นหาหมื่นบาทค่ะ
ห้าหมื่นบาทราคาห้องท้ายสูงร้อยสามสิบห้าถึงบ่
ค่ะ ร้อยสามสิบห้าบวกค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ
ค่ะ
อ่าสาวท้องแรกหรือท้องสองนี่
ท้องแรกค่ะตัวนี้
สาวท้องแรกครับพี่น้องไทยกลางหลังเทียงทีเลยครับโค่นหางจับสูงลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยห้าหมื่นถ้วน
แมนค่ะ ห้าหมื่นถ้วน
ผสมก็พอยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้ผสมกับพอซันโตสค่ะ
มาตาใส่บานนี่ <laughs> โอ้พี่น้องโอ้พอพันคือมือพลลายเด้ซานโตสนะครับพอซานโตสอ๋อพี่น้องบ่าวจูนเคยเห็นแล้วพอซานโตสนี่เคยเห็นตั้งแต่ตั้งแต่โดนๆผุนนะครับอ่าทายาท เอส เค สองสี่ห้าพี่น้องอ่าพอซันโตสนะครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องผสมเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากุมภามีนาเมษาพฤษภาสามเดือน
แมนค่ะ สามเดือนกว่าค่ะ
สามเดือนกว่านะครับพี่น้องโอ้แดดมาพอดีอ่าสีแดงองค์ตรงเลยพี่น้องแดงจนกำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนออกไงพี่น้องขวัญยี่มองอ่านั่งทับไทยๆ
ค่ะ
อ่าแข้งขาถือว่าสมส่วนชิดกระชับกระชับพี่น้องชิดบางเลยแล้วก็กระชับพร้อมใส่ละนมเพิ่นบาดนี้
นมซีบ่มีติงค่ะ
อ่าประกันตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าหูใบบักมีพี่น้องหูนี่ซ้ำเฟอร์มือบาวจูนเลย
ค่ะ ค่ะ
บ่าวจูนคือเฟอร์มือใหญ่นะ <laughs> อ่าเม็ดสีเข้มจัดจ้านครับพี่น้องแข้งขาถือว่าสมส่วนเพิ่นนะครับเนาะประกันทองสาวทองแรกนะครับอ่าพ่วงหางยาวนะครับสวยอ่าโค่นหางใหญ่แดงเข้มเครื่องดำนะครับสำหรับสาวนี่ห้าหมื่นบาท
<laughs> ห้าหมื่นค่ะ
ราคาห้อง
ค่ะ
ราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้องผสมก็พอซันโตสนะครับเนาะอ่าเพิ่นมีเพิ่นมีรหัสบ่ฮึพอนี่เพิ่นสิบ่มีรหัสเนาะ
ค่ะ
ซันซันโตสนะครับอ่าเพิ่นสิบ่มีรหัสครับพี่น้องพอนี่อ่าใส่ได้ใส่ได้พอซันโตสนี่ถ้าบ่าวจูนจำบ่ผิดนี่เพิ่นอยู่อุบลเนาะแม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งบ่าวจูนมึงกันเด้ออ่ะแม่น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 อยู่เราเสือโกกนะครับอ่าพอพันธุ์นี่ทางเราเสือโกกเห็นตัวจริงแล้วพี่น้องพอนี่ถือว่ารูปรอยแห้งนะครับเม็ดสีเข้มทรงลูกงามนะครับแม่นี่ห้าหมื่นบาท
แม่นค่ะ ห้าหมื่นบาทค่ะ
ประกันทองสามเดือนนะครับเนาะร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้องอ่าตัวต่อไปนะครับ
ตัวที่ห้าค่ะ
ตัวที่ห้าสูงกูมูแมนบ่แมนเนี่ย
สูงร้อยห้าสิบค่ะ
สูงร้อยห้าสิบเลย
แม่นค่ะ
ง่วยแยกลูก
แม่สาวค่ะตัวนี้
แม่สาวพร้อม
แม่นค่ะ
โอ้
สาวเฉิดงามเลยค่ะ
สุดยอด สาวสูงร้อยห้าสิบบวกจักบาทครับแม่นี่
แม่นค่ะ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นบาทนะครับเนาะอันเขาน่ะมียังนั่นดุดดินแม่นบ่
ค่ะ เพิ่นไปดูดขี้ดินค่ะ ปัดออกแน่ลูก
<laughs> โอ้ยกะสิดื้อเติบอยู่ดอกนะครับห้าหมื่นบาทราคาห้อง
ค่ะ
ผสมหรือยังครับเนี่ย
ตัวนี้ผสมเหรอค่ะ ปอเช่
ผสมพอปอเช่อ๋อปอเช่สองตัวหรอบ่ฮึ
จ้ะ แม่นค่ะ สามพฤษภา
อ่าตัวที่สองของของคลิปเนาะแม่นบ่หรือตัวแรกปอเช่
ค่ะ ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองนะครับเนาะอ่าบ่าวจูนจำยังบ่ได้เลยพี่น้องตอนนี้งวดสี่ห้าตัวนี้บ่าวจูนงงฮอดงงฮอดราคา
ค่ะ
<laughs> อ่าผสมพอปอเช่ตั้งแต่วันที่สามพฤษภาที่ผ่านมาผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้วค่ะ
แม่ได้ที่ผสมปอเช่อีกปอหนึ่ง
แม่ที่สองค่ะ
แม่ที่สองเนาะ
ค่ะ
ผสมใกล้ๆกันเลยเป็นบอแม่ที่สองก็ได้
ค่ะ
แม่ที่สองผสมพฤษภาอยู่บ่
แม่ที่สองผสมวันที่หนึ่งค่ะตัวนี้วันที่สามค่ะ
หนึ่งพฤษภา
แม่นค่ะ
อ่าแม่นี่สูงร้อยห้าสิบพี่น้องเปิดไปที่
ร้อยห้าสิบค่ะ ห้าหมื่นบาทค่ะ
อ่าห้าหมื่นบาทราคาห้องสีเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะครับเนาะอ่าน่าจะได้กระทบมานิดนึงเนาะ
ค่ะ
หูอ่าบ่หอดปากพี่น้องคลิปหูดำ
บ่ฮอดค่ะ บ่ฮอดค่ะ
แข้งขาถือว่าใหญ่ครับอ่าฉีดบางบางพี่น้องลำโตดีครับอ่ามีแห้งกับโยกหางทีรีเลยนะครับเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องงัวขนาดว่าให้เต็มนี่นี่
แม่นค่ะ บ่ทันได้เต็มค่ะ
ยังไงขนาดนี้เครื่องงามครับพี่น้องใส่ได้เลยนะครับพ่วงหางยาวคอขาถือว่ากระชับกระชับกระชับคอขาแบบนี้คือสไตล์อ่าง่วงกระทบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สไตล์ง่วงกระทบคอขาสไตล์นี้พี่น้องคอขาใหญ่ๆกระชับกระชับครับแข้งขาถือว่าใหญ่เลยห้าหมื่นบาทราคาห้อง
ห้าหมื่นบาทค่ะ
อ่าขวัญอยู่หมองนั่งทับพอดีจริงๆหลังเพิ่นสิแตกอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าเลี้ยงเต็มๆถือว่า
เพิ่นบ่ทันได้เต็มค่ะ
เพิ่นได้เต็มนะครับถ้าเลี้ยงได้อ่าดีๆนี่หลังแตกพะยะเลยพี่น้องงัวสาวนี่
ค่ะ เพิ่นแนมเบิ่งกล้องบ่าวจูนบ่หันเลย
ฮึ
เพิ่นแนมเบิ่งกล้องบ่หันเลย
<laughs> แนมแนมเบิ่งก็สิว่าบักน้อยๆไม่เฮ็ดหยังสิวายเนาะ <laughs> นะครับเฮ็ดหยังกูนอนสิเฮ็ดหยังกูนอนคือยืนทีรีทั้งมองหัน <laughs> ห้าหมื่นบาทนะครับอ่าหน้าสวยได้พี่น้องงัวสาวนี่ถือว่าหน้าดีนะครับหน้าหวานเลยอ่าหูเปิงเซิงเลยเนาะ
ห้าหมื่นบาทค่ะ ค่ะ
อืมคันสิว่าหูบามันก็บ่แม่นพี่น้อง คันสิว่าหูสายกระทบก็บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นค่ะ
บ่แม่นเนาะ
ค่ะ
เป็นหูสไตล์หยังเป็นหูใหญ่ๆแนวนี้ หูบานๆเนาะ
โอ้ บาน ๆ
หูบานๆบ่คือหมู่จริงๆงัวเพิ่นบ่าวจูนบ่เคยเห็นงัวหูหูบานปานนี้เด้อพี่น้อง <laughs> มาตีหยังนี่ <laughs> มาเว้าเรื่องหูงัว อ่า ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นบาทค่ะ
ราคาห้อง กับผสมกับพอปอเช่นะครับอ่า
ค่ะ
ที เอฟ สองสามสองตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานี่คือแม่ที่ห้า
นี่คือแม่ที่ห้าค่ะ
แม่ที่ห้านะครับแม่ที่หก <coughs> เสียงหายพี่น้องบัดนี้ บอกไปมาเสียงเบาจูนเสีย <laughs> แม่ที่หกสีหยังนี่
สีหยังฮึ สีเทา <laughs>
<laughs> สีโบด แม่นบ่แม่นโบดบ่
เทาโบดบ่คะ
เกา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 ให้ไปเนี่ย เอออยากให้เกาให้
อยากให้เกานั่นล่ะค่ะ
เออสีโบดเนาะ อ่างวดตึงมีสามสีครับพี่น้อง
ค่ะ
สีดำสีขาวสีแดงเพิ่นท้องอยู่บ่นี่
ตัวนี้บ่ได้ท้องค่ะ
อู้คือใหญ่แท้
ผสมไว้ค่ะ
เพิ่งผสมไว้
ค่ะ
หนาลึกปึกเลยพี่น้อง
ยี่สิบห้าเมษาค่ะ
อ๋อผสมไว้แล้วนะครับเนาะ
เอสเอสห้าหกแปดค่ะ
อืม ตัวนี้ผสมไว้แล้วนะครับเนาะ
ย่างกับสีลม
ย่างกับสีลมพี่น้อง
<laughs>
อันเตะขี่ไข่
เตะขี้ก่อนขี้ได้
ก้อนก้อนขี้ไทย เอส เอส ห้าหกแปดนะครับเนาะโอ้แดงองค์ตรงเลยพี่น้อง
ค่ะ
เอส เอส ห้าหกแปดผสมเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายน
ยี่สิบห้าเมษาค่ะ
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้วค่ะ
ผ่านรอบแล้วนะครับเปิดจักบาทแม่นี่
ตัวนี้เปิดที่ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นสองพันบาทท้ายสูงร้อยสี่สิบ สาม
ร้อยสี่สิบสองค่ะ
ร้อยสี่สิบสองเนาะ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบสองนะครับอ่าเป็นงัวแยกลูก
ค่ะ
งัวแยกลูกครับพี่น้องอ่าบ่าวจูนให้นิยามสีบ่ถือพี่น้องเอาเป็นว่าเป็นงัวงัวสามสีแล้วกันเนาะ
ค่ะ <chuckles>
เส้นหลังเส้นหลังขาว
ค่ะ
แล้วก็มีสีดำ
มีสีดำ
แล้วก็มีสีแดง
มีสีแดง สีขาว
<laughs> แล้วก็สีขาวข้างล่างพร้อมพี่น้องแล้วก็มีหัวขาวพร้อม
ค่ะ
อ่าได้ลูกออกมามีสิทธิ์เป็นได้ทั้งสามสี
<chuckles>
<laughs> แม่นบ่นะครับอาจสิส่งลูกแดงจนกำหรือว่าอาจสิส่งลูกสีเทาก็ได้แล้วแต่พ่อพันธุ์สิเพิ่นสิส่งนำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อยินดียินด้อยยินเด่นยินสีตัวใดมาใส่กันนะครับแต่ว่าลำโตนี่ยาวพี่น้องโค่นหางจับสูงอ่าหางใหญ่นะครับโค่นหางใหญ่เป้เลยเฟบเลยนะครับเนาะตอนอกก้ามนะครับอ่าตามสไตล์ไทยกลางเนาะ
ยาวค่ะ แม่น
ลูกผสมบามันครับเครื่องดำชีดบางกระชับดีนะครับเนาะอ่านม
นมซีค่ะ
ซี
บ่มีติ่งค่ะ
บ่มีติงนะครับประกันตำหนิ
ค่ะ
ประกันตำหนิประกัน
ประกันตำหนิค่ะ
ประกันตำหนินะครับพี่น้องบ่ได้ประกันทองเพราะว่าเพิ่งผสมในเดือนเดียวเปิดราคาไว้ที่
แม่นค่ะ ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นสองพัน บาท
แม่นค่ะ
คือราคาห้องนะครับอ่าบาบ่าวจูนสิเบิ่งข้างหน้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้ออ่านี่พี่น้องที่บ่าวจูนมางัวสามสีนะครับเนาะเป็นแบบนี้ <laughs> อ่าเม็ดสีหายห่วงเลยนะครับนี่คือทั้งหมดหกแม่
หกแม่ค่ะ
นะหกแม่นะครับที่น้องบีเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งมือนี้ครับหกแม่หกสีเนาะ
หกแม่หกสีค่ะ
หกแม่หกสีพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนสีไลกลับขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าแม่ไหนเอาหยังคือเอาเขาขุดดินเนี่ย <laughs> หกแม่หกสีแม่นี่ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
อ่าผสมกับพออ่าเอสเอสห้าหกแปดท้ายสูงร้อยสี่สิบสอง
เอสเอส ห้าหกแปดค่ะ ร้อยสี่สิบสองค่ะ
นะครับงัวแยกลูกลูกสองนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าแม่นี่ท้ายสูงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะ
บางบางหันงัวสามสีเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าแม่นี่สีแดงองตรงนะครับเนาะ
สีแดงองค์ตรงค่ะ
ห้าหมื่นบาท
แม่นค่ะ
ราคาห้องสูงร้อยห้าสิบ
ราคาห้องร้อยห้าสิบค่ะ
สูงร้อยห้าสิบนะครับเนาะอ่าผสมกับพอ
ปอร์เช่ค่ะ
ปอเช่ ที เอฟ สองสามสองนะครับ
ค่ะ
ยางผ่านเลยพี่น้อง <laughs> แล้วกับแม่นี่เอาเขาขุดดินนะครับประกันทองสามเดือน
ประกันทองสามเดือนค่ะ
กับพออ่าพออย่างเงี้ย
ตัวนี้ซันโตสค่ะ
ซันโตสนะครับอ่าทายาทสองอ่า
ค่ะ
เอส เค สองสี่ห้าเนาะ
ตัวนี้แดงเข้มเลยค่ะ
ประกันทอง แดงเข้มนี่คือสีที่สามมาเด้พี่น้อง
ค่ะ นี่คือสีที่สามแดงเข้มเลยค่ะ
อ่า จะบาทขึ้นราคา
ตัวนี้ห้าหมื่นห้าหมื่นบาทค่ะ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นราคาห้องนะครับเนาะประกันทองสามเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับเป็นงัวสีแดงเข้มนะครับ
สีแดงเข้มค่ะ
แล้วกับแม่นี่อ่าสีอ่าเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียว
เม็ดข้าวเปลือกค่ะตัวนี้
อ่าแล้วก็มีสีขาวแซมนิดนึงนะครับอ่าผสมไว้ก็พออย่างฮะ
ค่ะ ตัวนี้ เค เอฟ หกแปดค่ะ
เคหกแปดพอกาเลสนะครับ
ค่ะ ยี่สิบเก้าเมษาค่ะ
อ่า ร้อยสี่สิบ
บวกค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกส่วนสูงเนาะ
ค่ะ
ตีบ่าวจูนกับตีใส่เกือบเกือบร้อยสี่สิบห้าแล้วพี่น้อง
ประมาณนี้ค่ะ ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
แม่น
อ่า ห้าหมื่น
ตัวนี้ห้าหมื่นสามพันบาทค่ะ
สามพันบาทราคาห้องนี่คือสีที่สี่เลยพี่น้อง
นี่คือสีที่สี่ค่ะ
ครับแล้วก็งัวสีดำสีสีนิ่น
สีเม็ด
อ่า
สีเม็ดกาแฟ
สีเม็ดกาแฟอ่าอ่าแมนแมนสีกาแฟ
อ่ะลุกขึ้นลูก
น้องบีบอกว่าสีกาแฟนะครับเนาะ
จ้า ลุกขึ้นก่อน
อ่างัวแยกลูกผสมไปแล้ว
แมนค่ะ
ก็พอปอเช่ทีเอฟ
ปอเช่หนึ่งพฤษภาค่ะ
หนึ่งพฤษภาผสมไปแล้วนะครับถ่ายสูงร้อย
ค่ะ ตัวนี้ร้อย
อ่าร้อยสามสิบแปด
แมนค่ะ
อ่า
ร้อยสามสิบแปดบวกลบได้ค่ะ
จะบาทก็ราคาสี่หมื่นเจ็ดพันบ่เหรอ
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทราคาห้องนะครับเนาะแล้วก็แม่แม่ที่หนึ่งเลย
ค่ะ ประกันทอง
ประกันทองนะครับอันนี้สีบักตาล
สีบักตาลค่ะ
<laughs> หกสีหกโตพี่น้อง
ค่ะ
สีบักตาลนะครับแม่นี่
มีให้เลือกหกแบบหกสไตล์ค่ะ
หกแบบหกสไตล์บามันลูกผสมไทยกลางนะครับประกันทอง
ค่ะ ค่ะ ประกันท้องค่ะ
ประกันทองจักเดือนเหรอ
จะเข้าหาเดือนละค่ะ
สิเข้าห้าเดือน
ค่ะ
อ่ากับพอ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
หกหมื่นห้าพันบาท
หกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ราคาห้องนะครับนี่คือทั้งหมดอ่าหกโต
หกโตค่ะ
หกโตถ้าพี่น้องสนใจโทรมาหาน้องบีเบอร์ยังน้องบี
ศูนย์แปดห้า สามหนึ่งสอง หกเก้าศูนย์ห้าค่ะ
ครับอ่าหรือสั่นกับ Facebook เนาะ
บีอุตสาหพันธ์ค่ะ
บีอุตสาหพันธ์ Facebook ตัวนี้พี่น้องที่บ่าวจูนขึ้นในพี่น้องเบิ้งนะครับเนาะอ่าหรือสิมาเบิ้งตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องที่อ่าบ้านกุสิม
บ้านกุสิมค่ะ
นะครับตำบลโคกกลางอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องหกแม่หกสีหกสไตล์นะครับประกันทองสอง
หกสไตล์ ประกันทองสองค่ะ
แหงัวสาวหนึ่ง
ค่ะ
แยกลูกอีกสามแม่นบ่ฮะ
ค่ะ
แยกลูกอีกสามนะครับเนาะพี่น้องท่านใดสนใจอาเซฟเบอร์นี่แล้วขึ้นไลน์อยู่เนาะ
ขึ้นไล่เลยค่ะ
ขึ้นไลน์เลยนะครับ
จ้า
อ่าบริการส่งทั่วประเทศ
แมนค่ะ
โดยทีมงานคุณภาพพี่น้องอ่ารถขนส่งงัวที่อ่าดิวงานกับน้องบีตอนนี้บ่าวจูนนับได้ประมาณหาขั้นเนาะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> มันจังท่านใจพี่น้องเนาะ
อาจารย์ท่านใจค่ะ
จังท่านใจนะครับหาขั้นขันต่ำพี่น้องตอนนี้
ค่ะ
นะครับไล่ซื้อกะโอ้หลายอยู่เด้ <laughs> หลายแห้งนะครับเนาะทีมงานไงครับพี่น้องอยู่นี่ถ้าพี่น้องอยากได้งัวแบบใดกะหาน้องโทรหาน้องบีได้
ค่ะ โทรได้ค่ะ
อ่า ออเดอร์มาได้
มาได้ค่ะ
อ่าสามารถหาให้ได้นะครับส่งฮอดคอกเลย
ส่งถึงที่เลยค่ะ
ส่งถึงที่นะครับอ่าผูกให้กินยาในคอกให้เลย
ค่ะส่งถึงอย่างปลอดภัย
นะครับโอ้ อย่างปลอดภัย วี ไอ พี ทุกตัว
แมนค่ะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่คือทั้งหมดหกแม่นะครับประกันทองสองอ่างัวสาวผสมแล้วหนึ่งแล้วก็แยกลูกอีกสามเนาะพี่น้องท่านใดสนใจโทรหาน้องบีนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องบีเป็นอย่างสูงนะครับเนาะที่ให้บ่าวจูนพาบีพาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนำมือนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์
ค่ะ
by ฮดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ